กับดักการเสพติดความเร็ว ที่ฆ่าคนในตลาดแบบช้าๆ วันนี้แดดดี้อยากเล่าเรื่องหนึ่งที่แดดดี้เชื่อว่า คนเทรดทุกคนต้องเคยผ่าน แต่ไม่ค่อยมีใครกล้าพูดตรงๆ มันคือ กับดักของการเสพติดความเร็ว 1. ทำไมเราถึงเสพติดความเร็ว มนุษย์มีสมองดั้งเดิม หรือ reptilian brain ที่ขับเคลื่อนด้วยสัญชาตญาณ เวลามีสิ่งเร้า เช่น ราคาวิ่งแรง หรือกราฟเด้งพรวด สมองเราจะหลั่งโดปามีน หรือฮอร์โมนแห่งความสุข ซึ่งเป็นตัวเดียวกับที่ทำให้คนติดมือถือหรือติดเกม ทุกครั้งที่เราซื้อขายแล้วเห็นกำไรเร็ว สมองจะจำว่าแบบนี้ดีต้องทำอีก แม้ในครั้งต่อๆไปจะเจ็บ แต่เรายังพยายามทำซ้ำ เพราะโดปามีนหลอกให้เราคิดว่า ครั้งหน้าต้องได้แน่ นี่คือเหตุผลทางวิทยาศาสตร์ว่าทำไมเทรดเร็วเท่ากับเสพติดง่าย เพราะมันให้ความสุขแบบทันที หรือ instant gratification แต่ไม่ให้ความเข้าใจระยะยาว และสิ่งที่อันตรายที่สุดคือ พอเราชินกับความเร็ว เราจะเริ่มหมดความอดทนกับสิ่งที่โตช้า ทั้งที่การเทรดจริง ๆ ต้องใช้เวลาสร้างระบบ ทดสอบและเรียนรู้จากข้อมูลซ้ำๆ 2. ตลาดไม่ใช่สนามของคนเร็ว แต่คือสนามของคนเข้าใจ แดดดี้เคยอยู่ในจุดที่เสพติดกราฟ เปิดทุกชาร์ตไล่ทุกแท่งเทียน รู้สึกว่าต้องทำอะไรสักอย่างตลอดเวลา เพราะกลัวว่าถ้าไม่เทรดจะพลาดโอกาส แต่พอผ่านไปหลายปีถึงได้รู้ว่า ตลาดไม่ให้รางวัลกับคนที่เคลื่อนไหวตลอดเวลา แต่ให้รางวัลกับคนที่เลือกเคลื่อนไหว เฉพาะเวลาที่จำเป็น ในหนังสือ Market Wizards มีคำพูดของ S.C. Cota ที่ Daddy ชอบมาก The elements of good trading are 1. Cutting losses, 2. Cutting losses, and 3. Cutting losses. If you can follow these three rules, you may have a chance. ความหมายคือ ถ้าเราไม่อดทนพอจะรอจังหวะที่ใช่ เราจะไม่มีทางทำตามกฎพื้นฐานง่ายๆ เหล่านี้ได้เลย 3. ความเร็วสร้างภาพลวงที่หวาน แต่ผลลัพธ์ขม หลายคนคิดว่าการเทรดคือเกมของความเก่ง แต่จริงๆ แล้วมันคือเกมของการควบคุมอารมณ์ ทุกครั้งที่เราเข้าไม้เพราะกลัวพลาด หรือปิดกำไรเร็วเพราะกลัวมันจะหาย สิ่งที่ขับเคลื่อนเราไม่ใช่ความเข้าใจ แต่มันคืออารมณ์ ในเชิงพฤติกรรมศาสตร์ นี่เรียกว่า cognitive bias action bias คือความเชื่อผิดๆว่าต้องทำอะไรสักอย่างถึงจะควบคุมสถานการณ์ได้ แต่ในตลาดการทำมากเกินไป มักหมายถึงพังเร็วกว่าเดิม แดดดี้เคยผ่านช่วงนั้นมาแล้ว เทรดวันละ10ไม้ ไม่ได้เพราะระบบ แต่เพราะกลัวว่านิ่งแล้วจะเสียโอกาส สุดท้ายพอร์ตไม่โต แต่ใจพัง 4. Zero sum game ที่ไม่มีที่ว่างให้คนใจร้อน ตลาดนี้เป็นเกมแบบ zero sum มีคนได้ก็ต้องมีคนเสีย และในเกมแบบนี้ คนที่รอดไม่ใช่คนเร็ว แต่คือคนที่เข้าใจจังหวะ และรู้ว่าควรอยู่ตรงไหนของกราฟ แดดดี้เคยคิดว่าการหาระบบที่แม่นที่สุด จะทำให้รวย แต่ความจริงคือไม่มีระบบไหนแม่น100%สิ่งที่ต่างระหว่างเทรดเดอร์มือใหม่กับมืออาชีพคือ มืออาชีพเข้าใจว่าเกมนี้แพ้ได้ แต่ต้องแพ้แบบควบคุมได้ เหมือนคำพูดของบรูซ คอฟเนอร์ใน Market Wizards "If you personalize losses, you can trade." เมื่อก่อน Daddy เทรดแพ้ทีหนึ่งคือหมดแรง แต่พอเข้าใจคำนี้ก็เริ่มรู้ว่า แพ้ในตลาดไม่ใช่เรื่องน่าอาย มันคือค่าเทอมของความเข้าใจ 5. วิทยาศาสตร์ของความอดทน มีงานวิจัยของวอลเตอร์ มิเชล เรื่อง Marshmallow Test เขาให้เด็กๆเลือกว่าจะกินมัชเมลโล่หนึ่งชิ้น ตอนนี้ หรือรออีก 15 นาทีแล้วได้ 2 ชิ้น ผลคือเด็กที่รอได้ มีแนวโน้มประสบความสำเร็จในชีวิตมากกว่า เพราะพวกเขาควบคุมอารมณ์ได้ดีกว่า ตลาดการเงินก็เหมือนกัน คนที่รอจังหวะได้ มีแนวโน้มรอดยาวกว่า ส่วนคนที่อยากรวยไว มักหมดพลังไว และหายไปก่อนเห็นผล แดดดี้เลยสรุปให้ตัวเองง่าย ๆ ว่า อดทนไม่ใช่การรอแบบเฉยๆ แต่คือการรออย่างมีแผน 6. หลักการที่แดดดี้ใช้มาจนถึงทุกวันนี้ อดทน บวกวินัย บวกขยัน เท่ากับโอกาสอยู่รอดในระยะยาว อดทนเพื่อไม่ให้ใจร้อนตอนตลาดไม่ชัด วินัยเพื่อทำตามระบบ แม้มันจะน่าเบื่อ ขยันเพื่อเรียนรู้และทดสอบต่อเนื่องสามอย่างนี้ฟังดูพื้นๆ แต่ในทางจิตวิทยา มันคือการสร้างความสมดุลของโดปามีน จากการทำซ้ำสิ่งที่มีโครงสร้าง ไม่ใช่สิ่งที่ตื่นเต้น มันเปลี่ยนสมองจากการเสพความเร็ว มาสร้างความนิ่ง และเมื่อเราเริ่มนิ่ง เราจะเริ่มเห็นตลาดในแบบที่มันเป็น ไม่ใช่แบบที่ใจอยากให้เป็น 7. จากความเร็วสู่ความเข้าใจ แดดดี้ใช้เวลาหลายปีเรียนรู้สิ่งนี้ ว่าการจะชนะตลาดไม่ได้มาจากการวิ่งเร็วกว่าใคร แต่มาจากการอยู่ในเกมได้นานกว่าใคร เหมือนคำพูดของมาร์ตี้ชวอชใน Market Wizard "The most important change in my trading career occur when I learned to sit on my hands." ช่วงที่เราไม่ทำอะไร นั่นแหละคือช่วงที่เรากำลังเติบโต เพราะเรากำลังฝึกใจให้ทนกับความเงียบ ฝึกที่จะไม่ต้องได้กำไรทุกวัน แต่พร้อมจะได้กำไรเฉพาะวันที่ตลาดเปิดโอกาสจริง ๆ 8. บทสรุปจากแดดดี้ การเสพติดความเร็วในตลาด ไม่ต่างอะไรจากการวิ่งบนลู่วิ่งที่ไม่มีเส้นชัย ยิ่งรีบยิ่งเหนื่อย แต่ไม่ได้เข้าใกล้เป้าหมายเลย ตลาดไม่ได้ฆ่าเทรดเดอร์ด้วยกราฟ แต่มันฆ่าด้วยความใจร้อนและอีโก้ สิ่งที่ดูเหมือนชัยชนะระยะสั้น มักกลายเป็นบาดแผลระยะยาว และสุดท้ายคนที่รอดจากเกมนี้ คือคนที่เข้าใจว่าความช้าในวันนี้คือความเร็วที่ยั่งยืนในอนาคต ข้อคิดจากตอนนี้ ความเร็วไม่เคยแทนที่วินัยได้ การเทรดไม่ใช่การแข่งว่าใครเปิดไม้ไวกว่า แต่คือใครควบคุมใจได้ดีกว่า ตลาดไม่ต้องการคนเก่งที่สุด แต่มันคัดคนใจเย็นที่สุดให้อยู่รอด ข้อคิดจากแดดดี้วันนี้ อย่าเสพติดความเร็ว จงเสพติดความเข้าใจ เพราะคนที่รีบมักได้กำไรระยะสั้น แต่คนที่เข้าใจจะอยู่รอดในตลาดไปอีกนาน